เรื่องความตึงเครียดตามแนวชายแดนไทยกัมพูชาที่เราเห็นกันอยู่เนี่ยนะครับ อาจจะดูเป็นแค่เรื่องเล็ก ๆ เฉพาะพื้นที่ แต่รู้ไหมครับว่าภายใต้ความขัดแย้งนี้เนี่ยมันมีระเบิดเวลาทางเศรษฐกิจลูกเบ้อเริ่มเลยซ่อนอยู่ และมันก็กำลังส่งผลกระทบในวงกว้างกว่าที่เราคาดคิดไว้เยอะเลยล่ะครับ เอะแล้วไอ้การกระทบกระทั่งกันเล็กๆ น้อยๆ ที่ชายแดนเนี่ยนะ มันจะไปสั่นคลอนเศรษฐกิจของทั้งประเทศได้ยังไงกัน วันนี้เราจะมาไขปริศนานี้ไปพร้อม ๆ กันครับ คืออย่างนี้ครับ สิ่งสำคัญที่เราต้องเข้าใจกันก่อนเลยก็คือ ถึงแม้ว่าตอนนี้สถานการณ์มันจะยังดูไม่บานปลายเท่าไหร่ใช่ไหมครับ แต่สำหรับคนในแวดวงการลงทุนแล้วเนี่ย โอ้โห นี่มันคือสัญญาณเตือนภัยสีแดงแจ๋เลยนะ ที่ดังขึ้นมาแล้ว แล้วก็เป็นอะไรที่มองข้ามไปไม่ได้เด็ดขาดเลยครับ ลองนึกภาพตามกันดูง่ายๆนะครับ ตึกสูงๆในกรุงเทพหลายที่เลยเนี่ย ใครสร้าง ก็พี่น้องแรงงานจากกัมพูชาใช่ไหมครับ หรืออย่างผลไม้ไทยอร่อยๆของเราเนี่ย ก็ส่งไปขายที่นู่นเยอะมาก แล้วก็พวกโรงแรม รีสอร์ทสวยๆหลายแห่งเลยนะ ก็มีนักลงทุนไทยเรานี่แหละเป็นเจ้าของ เห็นไหมครับว่าความสัมพันธ์ของเราเนี่ยมันลึกซึ้ง มันผูกกันแน่นจนแทบจะแยกกันไม่ออกแล้วจริง ๆ โอเค ทีนี้เรามาเริ่มกันที่คลื่นลูกแรกกันเลยดีกว่าครับ ผลกระทบที่มันแบบเห็นปุ๊บ รู้ปั๊บเกิดขึ้นเร็วที่สุด ซึ่งแน่นอนว่ามันก็ต้องเกิดที่จุดปะทะโดยตรง ก็คือบริเวณชายแดนนั่นเอง พอลองนึกภาพตามนะ พอเริ่มตึงๆกันปุ๊บเนี่ย ด่านชายแดนอาจจะโดนสั่งปิดทันทีเลย นั่นแหละครับ สเต็ปแรกที่ทำให้ทุกอย่างชะงักงันไปหมด แล้วผลที่ตามมาคืออะไรล่ะครับ ก็รถบรรทุกไง รถบรรทุกสินค้าไปต่อไม่ได้เลยทำให้ต้นทุนค่าขนส่งเนี่ยโอ้โห พุ่งปรี๊ดขึ้นมาทันที แล้วคำถามคือใครล่ะครับที่โดนเต็มๆ และคำตอบก็คือ ผู้ประกอบการ SME บ้านเรานี่เองครับ เพราะว่าอะไร เพราะพวกเขามีสายป่านที่สั้นกว่าบริษัทใหญ่ ๆ เยอะเลยใช่ไหมครับ การที่ต้องมาแบกรับต้นทุนที่มันเพิ่มขึ้นพรวดพราดแบบกระทันหันเนี่ย บอกเลยว่าเป็นเรื่องที่หนักหนาสาหัสเอาการเลยล่ะครับ ที่เราคุยกันไปทั้งหมดเมื่อกี้เนี่ย มันคือผลกระทบที่เห็นกันตรงๆ ชัดๆ เลยใช่ไหมครับ แต่ทีนี้เราจะไปดูผลกระทบอีกด้านหนึ่ง ที่ผมบอกเลยว่าน่ากลัวกว่านั้นอีกครับ มันคือผลกระทบทางอ้อม ที่ตาเรามองไม่เห็น แต่มันกัดกินเศรษฐกิจได้ลึกกว่ามาก นั่นก็คือเรื่องของความเชื่อมั่นครับ และนี่แหละครับ คลื่นลูกที่สองที่น่ากังวลยิ่งกว่าเดิมอีก เพราะว่าพอความไม่มั่นคงมันเกิดขึ้นในภูมิภาคปุ๊บเนี่ย มันส่งผลกระทบโดยตรงต่อสายตาของนักลงทุนจากทั่วโลกเลยนะครับ แล้วทิศทางของเงินทุนเนี่ย มันก็พร้อมจะเปลี่ยนทิศได้ในทันทีเลย ประเด็นสำคัญมันอยู่ตรงนี้เลยครับ คือสำหรับนักลงทุนแล้วเนี่ย ความไม่แน่นอนทางการเมืองเนี่ย มันน่ากลัวกว่าปัญหาเรื่องขนส่งติดขัดหลายเท่าตัวเลยนะทำไมล่ะ เพราะมันเป็นความเสี่ยงที่ประเมินได้ยากมากๆ แล้วก็อาจจะสร้างความเสียหายได้แบบทั้งรุนแรงและยาวนานกว่ากันเยอะเลยครับ ในภาพนี้จะเห็นได้ชัดเจนเลย พอมีความไม่แน่นอนเกิดขึ้นปุ๊บ อย่างแรกเลยนะ เงินลงทุนก้อนใหม่ๆจากต่างชาติเนี่ยชะงักทันทีเลยครับ พวกเขาจะเปลี่ยนโหมดเป็นขอรอดูก่อนดีกว่า ซึ่งแน่นอนว่ามันก็จะทำให้ตลาดหุ้นบ้านเราเนี่ยผันผวนหนักเลยในช่วงสั้นๆ และแน่นอนครับ ความเสี่ยงที่เพิ่มขึ้นแบบนี้ ก็ทำให้นักลงทุนไม่ค่อยอยากจะเข้ามาลงทุนเพิ่มแล้วล่ะ ประโยคนี้คือใช่เลย เป็นหัวใจของเรื่องทั้งหมดเลยครับ ในโลกของการลงทุนที่มันก็เต็มไปด้วยความเสี่ยงอยู่แล้วเนี่ย มันไม่มีใครหรอกครับที่อยากจะเอาเงินของตัวเอง มาเสี่ยงเพิ่มกับความไม่แน่นอนทางการเมืองที่ไม่จำเป็น จริงไหมครับ ทีนี้เราลองมองไปไกลกว่าเดิมอีกนิดหนึ่ง ถ้าสมมุติว่าสถานการณ์นี้มันยืดเยื้อไม่จบง่ายๆล่ะ มันก็จะกลายเป็นเหมือนคลื่นใต้น้ำเลยครับ ที่คอยกัดเซาะเศรษฐกิจของเราไปเรื่อยๆทีละนิดๆ แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยมันสร้างความเสียหายในระยะยาวได้แบบมหาศาลเลย อย่างแรกเลยนะ อุตสาหกรรมท่องเที่ยวชายแดน ที่เคยสร้างรายได้เป็นกอบเป็นกำให้กับคนในพื้นที่เนี่ย จะเป็นกลุ่มแรกเลยที่โดนผลกระทบแบบเต็มๆ ความไม่แน่นอนเนี่ยทำให้นักท่องเที่ยวไม่กล้ามา แล้วเงินหลายล้านบาทที่มันควรจะหมุนเวียนสะพัดในพื้นที่ก็คือ หายวับไปกับตาเลยครับ ยังไม่หมดนะครับ ภาคธุรกิจที่ต้องพึ่งพาแรงงานจากกัมพูชาหนักๆ อย่างเช่น ภาคก่อสร้างแล้วก็เกษตรกรรมเนี่ยจะเจอปัญหาใหญ่ทันทีเลย นั่นก็คือการขาดแคลนแรงงาน ลองนึกภาพตามดูสิครับว่าโปรเจกต์ก่อสร้างใหญ่ๆ อาจจะต้องหยุดชะงักไปเลย หรือว่าผักผลไม้ที่เรากินกินกันอยู่ทุกวันเนี่ยอาจจะขาดตลาดไปเลยก็ได้นะ มาถึงตรงนี้ เราก็น่าจะเริ่มเห็นภาพรวมของความเสี่ยงทั้งหมดแล้วนะครับ ว่ามันเชื่อมโยงกันเป็นลูกโซ่ยังไง ซึ่งนี่แหละครับ คือสิ่งที่เราต้องเอามาสรุป แล้วก็จับตามองกันอย่างใกล้ชิดที่สุดเลย สรุปง่ายๆก็คือ มันเริ่มจากคลื่นลูกแรกที่กระทบ supply chain ตรงๆ ใช่ไหมครับ แล้วก็ต่อไปที่คลื่นลูกที่ 2 ที่มาสั่นคลอนความเชื่อมั่นของนักลงทุน ซึ่งอาจจะนำไปสู่ปัญหาระยะยาวอย่างการขาดแคลนแรงงาน แล้วก็ทำให้เศรษฐกิจชายแดนซบเซา ทั้งหมดนี้แหละครับ คือภาพรวมของภัยคุกคามทางเศรษฐกิจที่มันเกิดจากความตึงเครียดที่ดูเหมือนจะเล็กน้อยที่ชายแดน เพราะฉะนั้นข้อความสำคัญที่สุดที่อยากจะฝากไว้เลยก็คือ สถานการณ์ระหว่างไทยกับกัมพูชาเนี่ยไม่ใช่เรื่องไกลตัวเราเลยนะครับ แต่มันคือปัจจัยเสี่ยงสำคัญมากๆ ที่นักลงทุนไทยต้องจับตามองอย่างใกล้ชิด และห้ามประมาทเด็ดขาดเลย ตลอดทั้งปีนี้ และสุดท้ายนี้อยากจะทิ้งคำถามไว้ให้เราทุกคนได้ลองกลับไปคิดตามกันดูนะคะว่า ในโลกยุคใหม่ที่ทุกอย่างมันเชื่อมถึงกันหมดแบบนี้ จริง ๆ แล้วความเสี่ยงที่เกิดขึ้นกับเพื่อนบ้านของเรา มันก็คือความเสี่ยงของเราเองด้วยใช่หรือไม่